ตัวผมเซ็งกับชีวิต อย่างที่คุณเห็นหลายคลิปที่ผ่านมา ผมเป็นหนึ่งในตัวอย่างเกษตรกรที่ดีอันดับ top ของประเทศ ผมปลูกพืชหายากและนำผลผลิตไปขายจนบ้านรวย ทุกอย่างเหมือนจะดี ติดอยู่อย่างเดียวดวงกู ผมไม่ได้บอกนะครับว่าตัวผมนั้นจะเลิกเป็นเกษตรกร แต่อยากจะไปลองทำอย่างอื่นบ้าง ลองอาชีพใหม่เลี้ยงปลาดูเป็นไง เผื่อว่าแบบดวงในชีวิตกูมันจะดีขึ้น By the way คุณผู้ชมในวันนี้เราอยู่กันในเกมแนว Grow นะครับ ซึ่งนี่เป็น Grow a Fish Pond Yeah look at this guys นี่เป็นบึงเลี้ยงปลาของผมเอง ผมนำเงินนะครับที่ได้จากการทำเกษตรมาสร้างบ่อปลาแห่งนี้ ลงทุนไปไม่เยอะคุณผู้ชมแค่ แปดสิบ ล้านเอง คุณผู้ชมเห็นนี่ไหม Baby Tropical Fish นี่จะเป็นลูกปลาที่ผมจะเอามาปล่อยไว้ในบึงนี้อ๋อพี่ปลาตัวน้อยแค่นี้เนี่ยน่าจะทำเงินให้กับพี่ได้ หยุดอย่าดูถูกนะครับ Jokes on you นี่ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี พวกเราทุกคนนั้นเริ่มจากสิ่งเล็กๆเสมอ Let's go เอาล่ะผมปล่อยไปเลยนะครับ ปล่อยไปเลยสองตัว และเดี๋ยวผมจะต้องให้อาหารด้วยใช่ไหมคือเกมนี้เราจำเป็นที่ต้องให้อาหารปลาด้วย อืม ให้อาหารเลยว้าวโว้เกมดีนะเนี่ย ให้ปลาตัวหน่อย กินเลยนอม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 อะไรนะนายอยากกินด้วยเหรอ มามามาแป๊บนึงเดี๋ยวให้อาหารนี่ เสร็จแล้วเราต้องทำไงต่อ จับเขาทั้งเป็น <laughs> ว่ายน้ำแล้วแม่งไล่จับเลย เป็นไงล่ะ สิ่งที่ผมได้คือปลาที่เขานั้นขาดอากาศหายใจตายเป็นที่เรียบร้อย ตัวใหญ่หนึ่งกิโลกว่า แป๊บนึงนะ ผมสามารถปล่อยเขาลงไปว่ายน้ำเหมือนเดิมได้ไหมวะ เฮ้ยไม่ได้จับแล้วจับเลยเขาตายแล้ว พี่ครับช่วยด้วยปลาผมตาย พี่ช่วยผมด้วย ว้าว ว้าวเหมาะเลยอย่างงี้ my god ดูรอยสักตรงนี้นี่สิอืมรอยสักงูสิง ตัวผมนะครับอยากจะย้ายปลาที่มือของผมมาไว้ตรงนี้จริงๆเลย ฝากพี่เขาปิ้งนะ เอาล่ะเดี๋ยวผมเอาปลาไปขายก่อนว้าวโอ้ my god ทำไมมันแลดูโหดร้ายจังวะ ผมมองว่านี่เป็นสิ่งที่เอ่อเกม Fish น่าจะทำมาตั้งแต่ชาติที่แล้วนะครับ คือการสร้างตลาดปลาครับผมหลังจากที่เราขายปลาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ปลาของเราก็จะถูกตั้งโชว์ไว้ตรงนี้แล้วมันจะถูกแช่แข็ง พร้อมที่จะส่งต่อให้กับร้านซูชิเอาละ let's go ผมขายหมด inventory เลยเป็นไง สามสิบสี่ บาท What the แล้วเนี่ยอะไรเนี่ยตาลุงแก่อะไร เฮ้ย ตาลุงแก่ลอยได้ สวัสดีเด็กน้อย Let me see my fish fish เด็กเหรอ กดหนึ่งอ้อไม่ใช่ อันนี้เป็นปลาที่เรานั้นเคยจับได้ <gasps> มีเนสซี่ด้วย Blobfish โอ้ว้าว โอเค คลิปนี้ผมจะต้องเลี้ยง Blobfish ให้ได้ Blob หรือ Bloop วะ Bloop บ สวัสดีครับคุณลุงสยองขวัญโชว์ขนหน้าอกทำไมถึงทำแบบนี้เนี่ยผมต้องการที่จะมาตามหา Baby Fish ว้าวมีสต็อกให้เราเจ็ดตัวนะครับ นี่อะไรเนี่ย Baby Bluegill ซื้อไม่ได้ว่ะแม่งบ้านจนเกินโอเคโอเคเดี๋ยวผมซื้อไปสามตัวแล้วกันการเริ่มต้นทำอะไรใหม่นี่มันเป็นอะไรที่ยากลำบากจริงๆอ่าพวกมึงมา นี่มากินข้าวมามากินข้าวให้ไปเลยนอมนอมนอมเฮ้ยมึงอย่าแดกนะเว้ยแบ่งให้เพื่อนๆกินบ้างดูกูจับมึงไปปิ้ง right now เรียบร้อยมีอาหารอันนึงคุณผู้ชมหลุดเล็ดลอดไปได้ละ เรียบร้อยเรียบร้อยจับไปขายเลยแต่ละตัวโหน้ำหนักไม่ได้มาตรฐานเลยว่ะพี่ครับพี่ครับพี่เอาเออนี่เลยผมให้ปลาพี่หมดนี่เลยจับเขาส่งร้านซูชิตอนนี้คือมันได้เงินน้อยมากมันมีแบบปลาอะไรที่ช่วยเพิ่มมูลค่าให้กับผมได้บ้างซื้อมาเพิ่มสี่ตัวอารมณ์เหมือนแบบเล่นจับปล่อยจับปล่อยอยู่อย่างนั้นนะครับอาหารปลาผมแม่งก็จะหมดละเอาล่ะแป๊บนึงครับผมอาจจะเป็นที่ต้องไปซื้ออันนี้ด้วยว่ะซื้ออาหารปลาด้วยเดี๋ยวผมดูอาหารปลานะครับอาหารปลายี่สิบห้าบาท แม่เจ้าโอ้โคตรแพงผมจะซื้อ Baby Bluegill ถ้าเกิดผมเลี้ยงตัวนี้แล้วราคามันได้น้อยนั่นหมายความว่าไงหมายความว่ากูขาดทุนระดับ ultimate แล้วตัวนี้โตช้ามากด้วยอืมกินไปแล้วนอมนอมนอมเอาจริงผมมีความฝันนะครับผมมีความฝันว่าเออผมนั้นจะเลี้ยงปลาก็ผมเต็มบ่อเลยเว้ยแล้วผมก็จะเป็นคนแก่นั่งดูปลาของผมค่อยๆเติบโตแล้วค่อยๆจับพวกเขาไปทีละตัวแล้วเอาไปขายในตลาดมืด จับเรียบร้อยเฮ้ยอันนี้ถือว่าเป็นปลาที่แบบมีมูลค่าสูงไหมบลูจิล ไปที่ sell fish นะครับขายเก้าสิบหกบาทเห็นแล้วแบบแม่งไม่ค่อยชื่นใจเลยโอ้โห หน้านี้เด้งขึ้นมาแล้วคุณผู้ชมไอ้ตรงนี้มันมันทำให้ผมแม่งเกิด พี ที เอส ดี โอ้ my god ความทรงจำเก่าๆในการเปิดแพ็คเกมสุ่ม อาร์ เอ็น จี เปิดผัก no นั่นมัน Max สามสิบสาม moment รู้อะไรไหมเดี๋ยวผมจะซื้อสามอันก่อนนะครับเพื่อกันว่าผมนั้นจะโดนหลอกคุณผู้ชม ทำการสุ่มถ้าผมได้เนสซี่มาผมจะดีใจมาก Let's go Puffer fish สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ อย่างนั้นเหรอเขานะครับจะถูกส่งตัวไปยังตลาดปลาญี่ปุ่น เอ แซป หลังจากที่เขาโตได้เพียงแค่สองวิคุณผู้ชมคุณผู้ชมจำคำพูดนี้ผมไว้แล้วมันโตยากมากๆด้วยนะดูดิ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดมันโตช้าขนาดนี้แล้วก็ผมไม่มีทางเลือกคุณผู้ชมผมจะต้องเปิดให้มันแม่งครบทุกตัวเลยเพราะกว่าแม่งจะโตอีกแล้วกว่ากูจะเอาไปขายอีกคุณนึกออกปะนี่ไงล่ะ นี่ไงล่ะกูโดนเกลียน <laughs> มึงแบบว่า ไหนเนสซี่มึงอะห้าร้อย Robux หายไปแล้ว ความรู้สึกจุกแบบเก่าๆนี่ พระเจ้าช่วยผมไม่เคยคุ้นชินกับมันเลย เอาล่ะเดี๋ยวผมซื้อตัวนี้ไปสองตัว คือยังไงก็แล้วแต่นะครับ เราจำเป็นที่จะต้องมีตัวที่มันทำเงินให้กับเราด้วยนะ ไม่งั้นมันไม่ได้เลยว่ะ ไม่งั้นเราจะบ้านจน โตหรือยัง โตหรือยัง นายโตหรือยังอะไรโดนลักพาตัว ตัว base อันนี้เพิ่งโตได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่เลย ไอปลาปักเป้านี่แม่งเอ้ยคุณผู้ชม กว่าจะโตได้อย่างนานน่ะ นี่ไงโดนจับตัวไปดี เอาไปขายนะ เราต้องการเงินหมุนว่ะ นี่ผมขอโทษจริงๆ แล้วรู้อะไรไหมครับ กูได้กำไรจากการขายปลาไปตะกี้กี่บาทเอง ตัวตะกี้สองตัวมันหนึ่งร้อยใช่ไหมที่ผมซื้อมา แล้วตอนนี้คือกูได้ร้อยยี่สิบ ผมไม่อยากจะพูดนะครับ แต่ว่าเออนี่มันมาก อย่างนั้นลองซื้อตัวนี้ แล้วก็ที่เหลือเป็นตัวเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะ ไปเลย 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 โปรยอาหารด้วยเอาล่ะพวกมึงมาแย่งกันกินละกัน เฮ้ย ดูดิปลาเบสคุณผู้ชม ผมควรเอามันไปขายดีไหมวะ เฮ้ยแต่มันสีสวยมากเลยนะ แต่มันก็หาง่ายอยู่นะ เอาจริงคือผมต้องการเงินอะนี่ไงล่ะลักพาตัวเลยนะ เจอกูลักพาตัวหนุ่มน้อย ผมต้องถามเพราะก่อนเบสเนี่ย ตัวหนึ่งมันราคาเท่าไหร่วะ อยากรู้ อู้สองหมื่นแม่งขายขาย ขายครับผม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 ขายตอนนี้ ขาย right now Hey yes yes queen โอเคโอเคโอเค คราวนี้เราจะได้ไปซื้อครับผมปลาตัวอื่นละ เฮ้ย นี่ซื้อปิรันยา ซื้อปิรันยา ซื้อแซลมอน โอเค ซื้อ perch เอ้ย bluegill ไม่ซื้อ pike โอเค ซื้อ pike มา puffer fish อย่างนั้นเหรอ ปลาปักเป้า เอ้ย ผมเองก็มีอยู่แล้วอะ ซื้อหนึ่งตัว ปลานีโม่เฮ้ย ส่วนที่เหลือแม่งแย่แล้วคุณผู้ชม ที่เหลือนี่คือแบบราคาแพง โอ้โห blobfish เนี่ยเก้าแสนมึงจะบ้าเปล่า ตัวที่ผมขายตะกี้คือเป็นตัว base นะครับ โอ้โห ระดับ legendary เลยเว้ยเฮ้ย งั้นเอาประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวผมจำเป็นที่ต้องซื้อนะครับ เอ่อ อาหารด้วย ใช่ใช่ใช่เราต้องซื้ออาหารที่มันคุณภาพดีนิดนึง Rainbow อันนี้ bag of food หาอะไรไม่รู้กูซื้อหมดเลยแล้วกัน ทุกคนเตรียมตัวระวังตัวไว้ให้ดี ฉันกำลังจะปล่อยปีรัญญาลงสระแซลมอนด้วย perch pike แล้วก็เอ่อ puffer fish ที่กูนั้นมีอยู่แล้ว big pack of food นี่เจอ big เข้าไป โอ้อ๋อ คือมันเป็นอันใหญ่คุณผู้ชมเราสามารถแบบโปรยลงตรงนี้ได้ ห้าสิบ อัน
Wow.
เฮ้ยดีว่ะดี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 เดี๋ยวผมจะทำการโปรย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 เอาไว้แล้วกันนะครับ คุณผู้ชมรู้ไหมว่าสิ่งที่เราต้องการคืออะไร เราต้องการปลาเพิ่ม ไปเอาปลามาเพิ่มแบบโดยด่วนเลย นะ แบบขอ baby fish จะเอาปลาอะไรดีนะ ปิรันยาโอเคปิรันยาเอาปลานีโมโอ้หมดตัวเลยเฮ้ยหมดตัวแล้ว มันนึงโปรยก่อนโปรยก่อนโปรยก่อนผมต้องรอนะครับจนกว่าไอ้พวกนี้มันจะแบบตัวโตตัวใหญ่ด้วยอยากรู้ว่ามันมีปลาตัวไหนที่ผมสามารถพร้อมจับแล้วได้บ้างเพราะดูแต่ละตัวเนี่ยแม่งต้องใช้เวลาพอสมควรเลยนะครับกว่าแม่งจะโตที่น่าจะแบบโตได้แบบรวดเร็วเลยนะคือแซลมอนคุณผู้ชมปิรันย่านี่กูไม่น่าเลยปิรันย่าก็ใช้เวลาพอสมควรที่แบบหนักๆเลยนะหนักๆเลยคือ puffer fish กว่าจะโตได้แม่งชาติหนึ่งนี่ baby clown fish วันนี้ rainbow bag โอ้โหอาหารปลา rainbow โอเคปล่อยไปแค่สองอันก่อน เฮ้ยแซลมอนผมจับแซลมอนได้ละนี่ไงล่ะจับไปขายเลยนี่อะไรเนี่ย perch โอเคขายหมดคลังเลยอะ ได้มาเท่าไหร่สองพันหกมึงจะบ้าหรือเปล่าแล้วอย่างนี้เมื่อไหร่กูจะได้ตัวโบรบว่าตัวเบล จังหวะนี้ผมจะต้องรอปลา restock แล้วว่ะเดี๋ยวต้องดูก่อนว่าจะมีปลาตัวไหนที่สามารถทำรอบได้แบบรวดเร็วมากๆพวกแบบ pike หรือว่าแซลมอนอะไรอย่างเงี้ย restock โอเคมีแซลมอน ปิรันย่า pike ส่วนที่เหลือไม่ restock นะครับโอเคผมจะซื้อ pike แล้วก็ซื้อแซลมอนอืมหมดตัวนี่คราวนี้ปิรันย่าผมจับได้ละ จับปิรันย่า อันนี้กี่เปอร์เซ็นต์ว่า แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ แซลมอนยังไม่โต pike ยังไม่โต แม่งเอ้ยผมว่าอย่างหนึ่งที่ผมแบบเสียใจสุดๆเลยคือ puffer fish เนี่ยแหละผมไม่คิดว่าชาตินี้กูจะจับมึงไปขายได้ละดูดิคุณดูเดี๋ยวขอดูก่อนนะปิรันย่าเนี่ยราคาเท่าไหร่อันนี้ผมอยากรู้อยากรู้เป็นการส่วนตัว หนึ่งพัน เหรอเออ ขายหมดคลังอะ ได้ แปดพัน เอาละเดี๋ยวเรามานั่งลุ้นนะคุณผู้ชมที่เราขายแล้วเราได้เงินเยอะๆคือน่าจะเป็นตัว base นะครับแล้วมันเป็นระดับ Legendary แล้วนี่โตโตไวมากด้วย Restock เออโอเคตัดกลับมาผมรู้แล้วว่าเกมนี้มีข้อเสียคืออะไรเกมนี้มีข้อเสียนะครับคือปลานั้นกว่าจะโตได้บางชนิดใช้เวลาประมาณหนึ่งชาติและหนึ่งชาติที่ผมพูดคือมันหนึ่งชาติจริงๆผมออกไป เอ เอฟ เค นะครับข้างนอกคือปิดเกมไปเลยนะเกือบครึ่งชั่วโมงไอปลาพวกนี้แม่งก็ยังโตยังไม่เสร็จเลย เนี่ยพวก pike เนี้ยบางตัวยังอยู่ที่แบบแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มันเสร็จจริงๆนะครับก็จะมี clownfish ที่ผมซื้อเอาไว้เป็นปลาการ์ตูนส่วนที่เหลือยังไม่โตเลยนะครับโดยโดยเฉพาะไอ้ puffer fish เนี่ยอันนี้คือมึงรอไปเถอะชาตินึงอะเหมือนคุณแบบซื้อหุ้นแล้วก็หวังผลเก็งกำไรในระยะยาวอะแต่มันยาวเกินไปอะนั่นตอนนี้คือสิ่งที่ผมมีคือใช่มีแต่แบบพวกปลาการ์ตูนพวกนี้ผมอยากจะรู้ครับผมว่าพวกปลาการ์ตูนพวกนี้แต่ละตัวราคามันเท่าไหร่ อยากรู้ สี่พัน เกือบ ห้าพัน อย่างนั้นผมขายหมดเซตเลยอะขายหมดเซตครับ อืมแล้วที่เหลือผมสามารถซื้ออะไรได้บ้างสามารถซื้อ base ได้หนึ่งตัว
โอ้
Oh my god guys ตัวนี้คือผมชอบมาก แต่ผมอาจจะต้องไปวางไว้ตรง rainbow อาหาร rainbow กิน กิน อย่าบอกว่าเจ้าหมอนี่มันจะเข้าไปงับอาหารกากๆราคาถูก หรือว่าบางทีอาหาร rainbow สดใหม่ร้อนๆ กินมันเข้าไป กินได้โปรด
No.
กูจะฆ่ามึง คุณรู้ไหมครับตะกี้มันกินแล้ว แต่มันพุ่งตรงมาตรงไหนรู้ไหม ผมปล่อยมาตรงนี้ใช่ไหมมันพุ่งตรงวู้แล้วก็มางับอาหารกากๆงำตรงนี้หนึ่งคำแทนที่มันจะกินอาหารระดับสุดยอดที่ผมปูเอาไว้ให้มันอย่างดีเมื่อไหร่จะโตนะเจ้าตัวไพค์ อืมเลยกี่เปอร์เซ็นต์หกสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์กูจะเอามึงไปขาย อันนี้กูพูดจริง มึงเนี่ยมันตัวเดียวเลยที่กูจะเอาไปขาย เบสโตแล้วจับมาเลย สองจุดแปด สองจุดเก้า เออนี่จะมีแค่แบบตัวเดียวเท่านั้นนะคุณผู้ชมที่จะสามารถอะไรนะ รันเงินให้กับผมได้ ขายอะ แม่งอันนี้คือขาดทุนใช่ไหมคุณผู้ชม ผมว่ากูขาดทุนว่ะที่ผมซื้อมาคือ หมื่นสี่พัน แล้วดูสิ่งที่มึงทำดูสิ่งที่แกทำกับฉันนั่นสิเพื่อน หมดสต็อกไหมเออใช่หมดสต็อก โอ้โห นี่มันโอโหจริงๆเลยว่ะโอโหที่ไม่ได้ย่อมาจากคำว่าโอโหนะครับ มาคุณผู้ชมครับตอนนี้ปีรัญญาที่ผมเลี้ยงไว้โอ้เกมนี้ เอ เอฟ เค นานมาก มันเริ่มโตกันแล้ว อันนี้เป็นปีรัญญายักษ์นะครับคุณผู้ชม เพิ่งโตตะกี้เลยโอ้โหหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดกิโล จัดไปดิ ผมจำได้ว่ายังมีอีกหนึ่งตัวที่เหลือเป็นตัวน้อยๆปลาที่กำลังจะโตนะครับเป็นเซตต่อไปก็คือไพค์ไอห่านนี่ใช้เวลากว่าจะโตทั้งชาติ ผมหวังเอาไว้ว่ามันนั้นจะราคาดี เดี๋ยวผมขอดูก่อนว่าปีรัญญาตัวเนี้ยราคามันเท่าไหร่ หมื่นหนึ่งคือผมซื้อมาในราคาแปดร้อยแต่ขายหมื่นหนึ่งงั้นเหรอ เฮ้ยใช้ได้ ผมขายหมดเลยผมไม่แคร์รอให้เจ้าพวกไพค์พวกนี้มันเติบโตขึ้นมา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนตัวใหญ่ผมอาจจะเก็บเอาไว้นะครับ เพราะว่ามันเด่นมาก <laughs> คือน้องแกเด่นมากจริงๆ ผมอาจจะเก็บเข้าไว้นะเป็นตัวอย่างแบบลูกพี่นะที่คอยคุมสระแห่งนี้ ส่วนที่เหลือนะเหรอ โอ้เตรียมตัวนะครับ ถูกส่งตรงไปยังร้านซูชิได้เลย เอ้ยพวกมึงเก้าเก้าเนี่ย เร็วเร็วเร็วรีบโต ใช่แล้วบอกลาเพื่อนเพื่อนพี่ๆมึงซะ เรียบร้อยเครนนี่หมดสระ เดี๋ยวต้องดูก่อนราคามันเท่าไหร่วะ ไอ้นี่ใช้เวลาโตนานมากเลยนะ สองพันมึงจะบ้าเปล่าดูกูเอาปลาได้ปลาสิหัวมึงขายหมด inventory ได้มา หนึ่งหมื่น ตะกี้ของเพิ่ง restock ผมมี สามหมื่นหกพัน เฮ้ยกูอยู่ผิดร้านในเวนแป๊บหนึ่งอยู่ร้านนี้มีของไหน Oh my god Oh no เกมนี้ทำให้ผมท้อแท้ใจขั้นสุดยอด เกมนี้มันทำผมท้อแท้จริงๆนะเว้ย สิ่งหนึ่งที่น่าท้อแท้ใจไม่แพ้กันคุณผู้ชมคือ Puffer Fish ผม เอ เอฟ เค ไปนานมากแล้วดู ดู ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ณ ตอนนี้ผมขอยอมแพ้ก่อนคุณผู้ชม ผมมองว่าเกมเกมนี้นั้น มันควรจะมีวิธีอื่นให้เรานั้นอยู่ในเกมนอกจากการที่เราไปนั่งรอ เอ เอฟ เค อย่างเดียว แต่โดยรวมผมถือว่าผมชอบเกมเขานะ เกมเขาทำออกมาดีมาก ติดอยู่แค่อย่างเดียวอย่างเดียวจริงๆคือไอ้พวกนี้แม่งโตนานไปหน่อยแค่นั้นจริงๆ